จะเป็นอย่างไรถ้าหนึ่งหน้าเปลี่ยนได้ สิบสอง ทรงผม EP สิบเอ็ด ปอมปาดัวมาดูกัน ปอมปาดัว ทรงปอมปาดัวคือทรงของผู้ชายที่สมัยยุคคลาสสิก เป็นคนมีสไตล์นะฮะมันเป็นเรื่องราวของพระสนมของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบห้า มาดามปอมปาดัว เขาไว้เป็นคนแรก จากนั้นเอลวิสเพสลีย์ก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เป็นตัวเองโดดเด่น เขาเรียกว่ายุคของ rockabilly นะนั่นก็คือว่าผมด้านหน้าเนี่ยยกขึ้น ยาวแล้วก็ปัดไปด้านหลังทำให้มี volume มันก็เหมาะสำหรับคนที่มีหน้ากลม หน้าเรียวเพื่อช่วยให้มันดูเรียวขึ้นไปนั่นเองนะฮะก็เป็นทรงที่เอ่อค่อนข้างเนียบนะฮะในสมัยนี้ก็เอามาประยุกต์ใช้กับพวกไล่ fade หรือว่า undercut นะฮะมันก็จะดูเอ่อมีความแตกต่าง แล้วก็ดู bad bad ดีมันมันดูเรียว ก็ฮิปสเตอร์บางคนก็ใช้นะฮะก็เอามาดัดแปลงกันไป ให้เป็นวินเทจจ๋าๆหน่อย ใครอยากได้จัดไป โอเค